สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเห่อตามเขาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาแต่งหน้าโดยที่แบบใช้รองพื้น เพราะว่าปกติเราเป็นคนที่แต่งหน้าแบบ โอ้พูดสรุปมากเลยแต่งหน้าของเราก็คือการแบบทาครีมกันแดด แล้วก็ลงแป้งฝุ่นลงอะไรแล้วก็ปัดแก้มอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองธรรมดานะคะ แต่ว่าวันนี้พอดีว่ามันอยู่ในกระแสนะคะ เราก็เลยอยากจะลองดูซิว่าแบบเฮ้ยถ้าเราลองใช้รองพื้นดูซิว่าหน้าเราจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมผิวก่อนนิดนึงนะคะเมื่อกี้ตอนเช้าแล้วเนาะล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทาแค่เซรั่มตัวเดียว เพราะว่าปกติตอนเช้าเนี่ย ทาแบบนี้แล้วกันจะได้ไม่หก คือปกติเป็นคนผิวมันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าก็จะไม่ค่อยอยากที่จะทาอะไรให้มันหนักนะคะ นี่ไปเบาๆ ไปแบบสบายๆนะคะ ไปแบบเบาๆสบายๆ ก็เตรียมผิวนิดเดียวเพราะว่าคือคนผิวมันอะยิ่งทาเยอะมันจะยิ่งรู้สึกแบบมันๆนะคะ ทีนี้เนื่องจากนะคะนี่ค่ะ รองพื้นในกระแสนะคะ ตอนนี้ Jovina นะคะ ก็เลยอยากลองกับเขาบ้างปกติเป็นคนไม่ทารองพื้น อันนี้ก็เลือกเบอร์ศูนย์สองมานะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเลือกเบอร์ศูนย์สองมานะคะ Jovina นะคะ แพ็กเกจสวยดีนะคะ น่ารัก ก็ซื้อเป็นขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ คือเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเหลืองก็เดี๋ยวจะลองดูซิว่าประมาณไหนแต่เห็นเขาบอกว่าเออทาแล้วผิวสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเนื่องจากเราจะทารองพื้นใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยต้องทากันแดดแบบที่จริงๆเขาบอกเขามีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบนะแต่ว่าคือเคยฟังมาว่ากันแดดจริงๆมันก็ควรจะต้องทาเยอะอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้อยากทารองพื้นเยอะมันจะหนักนะคะ ก็เราก็เลยขอใช้กันแดดจริงๆแล้วกัน <laughs> คือเลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่ามันจะได้อยากทดสอบสีของ Jovina ด้วยไงเพราะว่ารุ่นเนี้ย มันจะ เป็นสีแบบคือไม่ไม่เสริมเขาเรียกอะไรอะไม่เสริมเติมสีให้ใบหน้ามันจะซึมเข้าไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้รู้ชัดๆว่าเออสีรองพื้นนี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะคือปกติเขาบอกว่าถ้าทากันแดดมันต้องทาประมาณสองข้อนิ้วใช่ไหมเราก็เลยแบบ เหตุผลก็เลยแบบว่าต้องใช้เอ่อต้องใช้กันแดดเติมด้วยนะคะเพราะว่าอันนั้นเขาก็เด่นคือเขาก็เน้นว่าเป็นรองพื้นนะเนาะแต่มันแค่เสริมกันแดดเฉยๆคือถ้าจะทาให้มันกันแดดมันต้องทาเยอะขนาดเนี้ยค่ะเราก็เลยแบบต้องเอากันแดดจริงๆนะคะ เอส พี เอฟ เอส พี เอฟ ห้าสิบนะมาเสริมจริงๆ ก็นะคะเตรียมหน้าก็ได้หน้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองสีอ่ะมาใกล้ๆนิดนึงเราจะลองสีรองพื้นของ Jovina ก็คือว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้าแบบสไตล์ที่แต่งประจำนี่แหละนะคะซูมใกล้ๆเลยนะว่าอ่ะก่อนทาหลังทาเป็นยังไงคือผิวตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคือรูขุมขนมีไหมก็มีอยู่เด้อแต่คือมันก็ละเอียดขึ้นบ้างแล้วนะคะโหนี่เหงื่อออกไม่ได้เปิดแอร์นะจ๊ะห้อง ห้องไปงงไปงานอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยสีรองพื้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองดู ค่ะเอาทาครึ่งหน้าก่อนแล้วกันคือตอนนี้หน้าเมือกแล้วเนี่ยเพราะว่ารู้สึกร้อน อันนี้คือทาจากกล้องเลยอ่ะไม่ได้เอากระจกมานะคะเพราะเป็นคนแต่งหน้าแบบง่ายๆอ่ะ เออเฮ้ยอ้าวปกติเขาจะต้องปาดอะไรกันอย่างงี้ป่ะแต่ว่าเราก็แบบทำไม่เป็นนะเนาะเพราะเรา อ่ะลืมวิถีนะคะเราก็ไม่ใช่บล็อกเกอร์มืออาชีพนี้ เราก็ไม่ใช่ beauty blogger มืออาชีพเพราะว่าไม่รู้จะบล็อกอะไรหน้าตาก็ไม่ค่อยแต่งนะคะ เนี่ยประมาณนี้เฮ้ย <laughs> ก็ใช้กันแค่นี้ป่ะรองพื้น เดี๋ยวนะจะพยายามให้ดูครึ่งหน้า รอดไหมเนี่ยเพราะอะไรเพราะตอนนี้หน้าเมือกแล้วคือเหงื่อออกอะอากาศร้อนมาก อากาศร้อนเวอร์นะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดแอร์อากาศร้อนมากเหงื่อเหงื่อก็มา เหงื่อก็เริ่มมาอ้าวต่างไหมเฮ้ยเลือกใช้น้อยไปอ่ะเดี๋ยวนะคะ รองพื้นเนาะก็เออเกลี่ยๆไปเหมือนเป็นครีมเลยนะคะพูดถึงความเกลี่ยง่ายไหมก็เกลี่ยง่ายเหมือนเขาว่าอยู่นะ ก็คือน่าจะเป็นโทนสีที่เข้ากับสีผิวนะคะเพราะว่ามันดูแบบไม่พุ่งอ่ะหน้าไม่พุ่งแต่เนียนขึ้นไหมเหอะ ไว้ร้อน <laughs> ร้อนไหมเนี่ยอากาศร้อนมากเลยดูเอาไหมคะ ดูไหมอันนี้ยังไม่ทาอันนี้ทาแล้ว อ่านี่นะคะ หรือเขาต้องทาเยอะกว่านี้ปะเมื่อกี้บีบไปหน่อยนึงคือตอนเนี้ยร้อนมาก เหงื่ออะไรอะไรใดๆมันก็ออกมาหมดแล้วนะคะ ตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวทาทาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันยังดูไม่ค่อยออกอ่ะ อาจจะแบบบีบน้อยไปไหมชาวโลก นี่นะคะ แล้วแบบไม่ได้เอากระจกมาด้วย <laughs> ไม่ได้เอากระจกมาอีกต่างหากก็เลยแบบเหมือนต้องดูผ่านเนี่ย ดูผ่านหน้าจอกล้องนะคะ กล้องนี่คือแบบพูดหรูๆให้เหมือนบล็อกเกอร์แต่กล้องที่ว่านี่ก็คือ iPhone นะจ๊ะ ก็ความคมชัดระดับ iPhone สิบนะคะ อันนี้ใช้ iPhone ถ่าย ยังไม่มีกล้อง ยังไม่มีเงินถอยกล้องอ่ะทุกคน เอาดู iPhone ไปก่อนนะคะ เอาแบบให้ดูแบบ real ๆเลยนะคะ real ๆ Jovina ดูสิว่าหน้าเราอะเข้ากันไหม อันนี้บิวเข้าไปรอบไหนเนี่ย แต่ว่าคือเหมือนกับเรามองไม่ค่อยเห็น อาจจะด้วยมุมแสงคือแบบเราไม่ได้ใช้แสงอะไรนี่ใช้แสงธรรมชาติเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้ไฟใช้อะไรเงี้ย ดูออกไหมอ่ะก็พอดูออกแล้วนะคะว่าเออซีกนี้ทาซีกนี้ไม่ทาเป็นยังไงนะคะประมาณนี้ก็ถือว่าสีกลืนกับผิวอยู่เพราะเป็นคนที่ base ผิวนี่คือโทนค่อนข้างเหลืองอะผิวเหลืองมากนะคะ นี่ประมาณนี้อุ้ยก็เนียนอยู่ เนียนอยู่อะไรอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวทาไปสองหน้าใช้มือทาแล้วกัน ก็คือจะแต่งแบบเหมือนที่แต่งทั่วไปอะค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ร้อนร้อนอ่ะบีบเพิ่มบีบเพิ่ม คือช่วงนี้ก็ร้อนไง เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะแต่งเยอะทำไมนะคะ แล้วก็ เสียเวลาด้วย <laughs> ต้องไปนู่นไปนี่นะคะ อันนี้ก็ อ่ะ บิ้วไปรัวๆเร็วๆเลย นะ นี่แหละ คนผิวมันไม่รู้ว่าทั้งวันน่ะมันจะอยู่โอเคไหมนะคะ เพราะว่าคือไม่ใช่ไม่เคยใช้รองพื้นเลยนะ เคยใช้แต่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ารู้สึกหนักหน้า เวลาใช้รองพื้นอ่ะจะรู้สึกหนักหน้า แล้วมันเหมือนหายใจไม่ออก <laughs> ผิวหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย นี่ทาเหมือนทาครีมเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าบอกแล้วไม่ค่อยทารอง ไม่ทารองพื้น อ่ะมีเสียงหมาด้วยนับครั้งได้ ทารองพื้นนี่นับครั้งได้เลยคือซื้อมาก็เปลืองเงินตลอด เนาะ ไปทามารู้สึกเหมือนทาครีมเลย ถามว่าเขาเกลี่ยง่ายไหมก็น่าจะเหมือนคำเคลมนะคะ ที่บอกเกลี่ยง่าย แล้วก็คุมมันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดูโอเคเนาะ เข้าดูคอนี่ยังไม่ได้ทาเลยจริงๆไม่ชอบทาคอเพราะเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อด้วย บังเอิญว่าสีมันใกล้เคียงกับคอพอดีนะคะ ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ อ่ะนะคะรองพื้นก็น่าจะเริ่มเซ็ตตัวระดับหนึ่งแล้วนะคะ ให้ดูหน้าใกล้ๆอืม ก็ประมาณนี้นะคะ Glossier นะคะ ซื้อมันก็ไปอเมริการอบก่อนนะคะปีที่แล้ว ยังไม่หมดเด้อเพราะว่า ทาน้อยอะ คือไม่รู้จะเป็น beauty blogger ไง เพราะว่าหน้าแต่งอยู่แค่นี้นะคะ ไม่ได้แต่งเยอะไหม แต่งอยู่แบบเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวกัน ก็ทาทาอยู่ประมาณนี้เองอะก็เลยไม่รู้ว่า จะต้องสอนกันแต่งอยู่หรือนะคะ เพราะเพราะแบบเป็นคนขี้รำคาญแล้วก็ อะไรนะแบบไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆอะไรเงี้ยชอบแบบเร็วๆชอบแบบทาเร็วๆก็มันจะรู้สึกมันถามว่ามันหนึบๆไหมก็มีบ้างอยู่นะคะเพราะว่ามันก็แบบเป็นรองพื้นมันก็จะไม่ได้ลื่นเหมือนทาแป้งอะเนาะเลยคิดว่าเอาแป้งมาน่าจะลงแป้งอีกนิดนึงดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบให้หน้ามันลื่นๆเนื่องจากเป็นคนหน้ามันก็แล้วแบบเดี๋ยวผมนู่นนี่นั้นก็จะปลิวมาติดอะไรอย่างเงี้ยเสียดายทาตาไป เดี๋ยวต้องไปติดตาข้างนี้ด้วยนะคะติดสติกเกอร์ตาข้างเนี้ย ฉันฉันตกเป็นระยะระยะ แค่นี้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยว เขียนคิ้วกันละกัน คิ้วใช้ตัวนี้นะคะ คือเอาอะไรที่มันทำได้ง่ายและเร็ว สีคิ้ว ยัง เข้ายังเอ่ย เนี่ยค่ะ ก็ ประมาณนี้ โอ้ยร้อน <laughs> คือบอกว่าอย่างที่บอกแป้งคือแป้งจริง แป้งคือแป้งจริงอะไรจริงคือแบบ คือเป็นคนหน้ามันจะต้องทาอันนี้ให้มันนี่ก่อน finish look กับแป้งแค่นะคะ บล็อกเกอร์เขาจะทำแบบนี้กันไหมล่ะ แค่นี้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวไปเติมปากเติมอะไรไปติดตาอะไรให้เรียบร้อย พอทาไปเห็นไหมสีก็จะอ่อนๆคล้ายๆกับว่าแต่งเหมือนไม่แต่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไป full option นิดนึงไปเติมเขาเรียกอะไรไปติดตา แล้วก็ทาปากนิดนึงเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องใส่แมสนะคะ เราก็จะไม่ฟาดหนักนะคะ เพราะว่าใส่ใส่บ่อยถอดบ่อยอ่ะแต่ก็ยังพอ <coughs> ยังพอเห็นอันนี้เรื่อยๆเนาะเห็นแก้มเรื่อยๆนะคะ เนี่ยพอตบแป้งเข้าไปมันก็จะ matte ขึ้น เราก็จะรู้สึกแบบโอเคนะคะ ก็ชอบอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะรู้สึกสบายหน้ากว่าที่จะแบบให้มันยังไงอะให้ผมเผ้าเศษฝุ่นเศษอะไรมาติดหน้านะคะ เพราะว่าหน้าจะเหนียวระหว่างวันได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาพบกัน ตอนแบบ full option แล้วนะคะก็อีกมุมแสงหนึ่งแล้วกันนะคะ ติดหน้าติดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ตาที่ไปติดมาก็ประมาณนี้ <laughs> สกอตเทปล้วนๆนี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มุมนี้อาจจะเห็นแก้มชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ทาปากเล็กๆแค่นี้แหละ ก็รองพื้นดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ อ่านี่โอ้ยแถมแถมนะคะ อีกมุมแสงหนึ่งโอ้โห มุมนี้แบบเนียนเวอร์นะคะ ก็หลายมุมแสงนะให้ดูผลงานแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าดูเป็นธรรมชาติดีมากนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ว่างอัปเดตกันเลยอ่ะอัปเดตให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งพอแต่งเสร็จประมาณแปดโมงครึ่งนะคะอืม ก็จะคล้ายๆเดิมอยู่ แต่ก็อาจจะแบบดูธรรมชาติมากขึ้นเหมือนแบบ ไม่ได้ทาอะไรอะไรเงี้ยเป็นผิวหน้าจริงอะไรอย่างนี้นะคะ เออทุกคนคะสรุปว่านะคะ วันนี้ภารกิจการรีวิวอ่าอะไรนะ Jovina นะคะ ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้ว เนื่องจากว่าพอดีเข้ามาทำธุระที่บ้านนะจะไปส่งของเนี่ยทีนี้ปรากฏว่างานงอกนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ น้องหมานอนพงาบพงาบอยู่นะคะอากาศร้อนเกินก็กว่าจะแบกกันนะคะ น้องหมาพูดน่ารักน่ารักแต่น้องหนัก สี่สิบห้ากิโลนะคะ ก็คือแบบเหงื่อไหลไคลย้อยค่ะ เพราะว่ากว่าจะแบกเขาเข้ามาได้กว่าจะเอาไปอีกห้องนึงนะคะ ก็คือต้องเปิดแอร์ให้เขาอยู่นะเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วนะคะหมาพงาบพงาบแล้วอากาศร้อนจัด แล้วก็โหจัดการเห็บหมัดน้องอีกอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำยาเห็บอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นแบบตายแล้วภารกิจเวอร์เวิร์นมากเลยได้อาบน้ำใหม่หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นพออาบน้ำใหม่ปุ๊บก็เลยต้องลบออกหมดเลย คือรองพื้นที่ทาไปก็คือแบบคือล้างออกหมดเลยเพราะว่ามันเหมือนกับอาบน้ำน้ำยาเห็บอะมันแรงใช่ไหมแล้วเราก็แบบอะไรอะเหมือนเขาก็สะบัดสะบัดใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกโอ้เลอะไปหมดแล้วเหงื่อออกเต็มไปหมด เลยได้อาบน้ำนะคะอาบน้ำก็คือล้างออกทุกอย่างลบเครื่องสำอางออกแล้วตอนนี้ก็เลยขี้เกียจทารองพื้นแล้วไงเพราะว่ามันบ่ายแล้วอะค่ะตอนนี้ประมาณบ่ายโมงก็เลยอ่าเลยกลายเป็นว่าทาซีซีเอา <laughs> มาเบาๆ ก็เลยทาซีซีเสร็จจบนะคะ ก็เลยไม่ได้รีวิวทั้งวันของ Jovina นะ เดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกันรอคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะรีวิวได้ถึงแค่ตอนเก้าโมงครึ่งอย่างวันคลิปที่ถ่ายล่าสุดนะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะ ว่าถ้าทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ย Jovina จะเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ซีซีแล้วนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายค่ะ